10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Chili dog สวัสดีครับ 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 วันนี้เราจะพามาเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะฮะ ผมไม่ได้มีแค่ที่เที่ยว แต่ว่ามีของกินเยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะพาคนไปเที่ยว แล้วก็พาคนไปกินด้วย <laughs> ไปกันครับ ครับผมตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับผมกับ Disneyland California ฝั่งขวาของเราก็จะมีเป็นดิสนีย์พาร์ค <laughs> ดิสนีย์พาร์คครับผม เขาจะมีเป็น นั่นช่างมันเถอะครับไปฝั่งซ้ายครับผมฝั่งซ้ายของเราเป็น DisneyCaliforniaAdventure เขาจะมีของเล่นข้างในแล้วก็จะมีของกินมากมายนะครับ
I wanna go to Disney, where the magic never ends. I'll see Mickey and Minnie and make some new friends. I wanna fly, I wanna see.
So you see, if it's a party at 2, I can get you in a shorter line. Okay?
I wanna play in the land of magic every day.
Then it grabbed me with the giant fork.
Oh, we gotta get you home.
แรกของเราวันนี้ Award Winner The Best Winner นะครับผมร้านไส้กรอกฮอทดอกนะฮอทดอกวันนี้เราจะลองนี้ด้วย Deep Fried Pineapple สับปะรดชุบแป้งทอดเนี่ย ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะในชีวิต Can I please get the chili dog? Yeah, and the fried pineapple. 600 700ได้ ไส้กรอกหนึ่งอันแล้วก็สับปะรดทอดหนึ่งอัน แต่เดี๋ยวต้องมารอดูก่อนว่าคุณภาพอ่ะมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า วันนี้สั่งไปคือ chili dog นะฮะ Thank you. รู้เลยว่า ดีแน่ๆ Chili dog มาแล้ว เมนูแรกของเราที่ดิสนีย์แลนด์วันนี้ chili dog พร้อมกับเฟรนช์ฟราย ขอชิมเฟรนช์ฟรายก่อนเลย ดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับเฟรนช์ฟรายเนี่ยนะครับผม มาดีละเฟรนช์ฟรายดีอันนี้กินก่อนแล้วกันครับ เค็มอยู่ <laughs> เค็มเหมือนที่คิดไว้ ไม่ได้หลุดไปจากโผมากมาย อันนี้ก็จะมีไส้กรอกนะฮะ มีเชอรี่เชอรี่นี่คือเหมือนจะเป็นเนื้อบดๆสับๆ แล้วก็ มีชีสข้างบนแล้วก็มีชิปนี่ ขออีกคำหนึ่งเข้ามาขอแบบได้มะเขือเทศนิดนึง เผื่อจะช่วยได้บ้าง อืม อืม อืม
จริง
เค็มจริงๆ แต่โดยทั่วไปแล้วที่อเมริกาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไส้กรอกมันจะเค็มๆหน่อย แต่ที่นี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ไปต่อกันนี่ดีกว่าสับปะรดทอดอุ้ย อุ้ยโอ้ จับนี้แล้วกัน ไปฮะ ฉ่ำมาก
ก็แลนด์เหรอ
ฉ่ำสุดๆช็อกโกแลตคือล้นมาก มันไม่เหมือนกล้วยทอดเลยนะความรู้สึก
อืม
เต็ม10นี่ ให้8เลย เพราะว่ามัน หวาน อ่ะถือว่าดีเลย มัน บอกไม่ถูก เอาเป็นว่าอันนี้อร่อย ร้านนี้อันนี้ผ่าน อันนี้ ไหวอยู่ ไปกันต่อฮะ แวะจิบน้ำกันหน่อยนะฮะที่ฮอลลีวูดเลาส์นะฮะ นั่งเท่ๆชิวๆนะฮะอุ้ยอ้าวหกไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย
ความไปเรียบร้อยของเราลิ้นจี่ราสเบอร์รี่เลมอนเนด จากฮอลลีวูดเลาส์นะฮะ ชอบชอบชอบถูกใจเลย เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่น เปรี้ยวหวานสุดยอด
อืม มีบัวบ้าด้วยข้างล่างอ่ะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงว้าวเลยทำไมหน้ามันว้าวกว่าวะ
ได้กินแล้วเนี่ย ดีจริงดีจริง
ว้าวไม่ว้าวดูแล้วกัน โอ้โห ดูฮะ
อร่อยตาเลือก
โอ้โหอะไรตาเลือก
Photo for you?
There we go. เอา เอาเรื่อง ว่าไงวัยรุ่นฮะ เราจะไปขับรถซิ่งกันนะ อันนี้เราก็พามาดูเต้นระบำนะฮะ Hello. Hi, can I please get the mac and cheese, please?
Yeah, would you like the bacon mac and cheese?
Bacon mac and cheese, yeah.
Okay. Anything else for you?
Yeah. Thank you. Thank you.
What? Give me the phone.
มาแห้วมาแห้ว น่ากินอยู่เด้อ เบคอน ชีส มักกะโรนี ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกิน กับเบคอน mac and cheese นะฮะของเรา อ๋อ จะรอดไหมเนี่ย12 เหรียญประมาณนี้ จัดไปฮะ เข้มข้นเลย เข้มข้นมากๆ ผมต้องกินขนมปังนะ ก็เข้าท่าเหมือนนะ แต่ให้กินอิ่มกินให้ทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะจะเลี่ยนนะดู ดิคลิปเน้นๆเลยอ่ะ ร้านนี้มากินได้ mac and cheese เบคอน คุ้มอยู่ไปต่อ มารีวิวแค่นี้แหละสั้นๆเขาว่ากันว่ามาดิสนีย์แลนด์แล้วถ้าไม่ซื้อสิ่งนี้กินของเขาจะเรียกว่ามาไม่ถึง รีวิวจากดิสนีย์แลนด์ครับผม สับปะรดอร่อยจริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาลองกินดูฮะ
เท่าไหร่4 เหรียญ
ซื้อข้างนอกได้เป็นลูกเลย แต่ว่ามันต้องมีอะไรดีกว่าใช่ไหม สับปะรดดิสนีย์แลนด์ครับผม4 เหรียญ49 หวานมาก ใครมาอย่าพลาดเลยนะอันเนี้ย ของเด็ดของที่นี่ อย่าไปเชื่อ อ่ะโยกแล้วโยกแล้ว โยกเยกเลยฮะ โยกเยกเลยฮะเอ้า
One more round.
อีกรอบลง เอ้า
เอาดิ
<coughs> ดูวิวดูวิวดูวิว เออ
That's a lot more scarier now.
ไปฮะวัยรุ่น กินอาหารเอเชียดีกว่า ตอนนี้เราไปกินอาหารเอเชียกันดีกว่า ที่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซุ้มอาหารเอเชียเนาะก็ตอนนี้ ราคาอาหารที่นี่จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ14เหรียญเนาะ มีเป็นแซนด์วิช 14.99 เทริยากิชิคเก้น 12.99 ราเมง 15.99 ก็เฉลี่ยก็จะประมาณนี้ อันนี้เท่าไหร่นะครับข้าวโพด
899
8.99 ไปกินกันดีกว่า จัดไปฮะ โอ้ แอบดูน่ากินเบาๆ เฮ้ยมีชีสด้วยว่ะ มีชีสด้วย ราเมงใส่ชีส งงเลย แล้วก็มี ไข่ต้มมาหนึ่งลูก มั่วซั่วไปหมดเลยเนี่ย เนื้อ ไป อืม อืมอืม อร่อย ถ้าบีบมะนาวลงไปอีกนิดนึงนะ ซึ่งมันอยู่เลย มะนาวอยู่นี้ มะนาว อ๋อ จบ
อ้าวไม่กินนะ
<laughs> จบแล้วบีบมะนาวเสร็จจบ แต่ไม่เอาไปทั้งกบเลย ดีอร่อยเลย นี่เมนูนะฮะ ไป เมนูนี้ข้าวโพด มันเลอะแน่ๆเลย กินยังไงไม่ให้เลอะ อร่อย เป็นลูกครึ่งเม็กซิกันกับญี่ปุ่น ลงตัวจริงๆ รสชาติเหมือนแบบกินคล้ายๆพวกทาโกยากิอ่ะ รสชาติมันจะแบบมีปลาหน่อย เคยกินข้าวโพดจากนี้ไหม เมนูนี้มาได้อยู่ตรงไหนเขาเรียกว่าตรงไหนแถวๆไอ้ตรงหมุนๆแล้วนะซานฟรานซิสโตเกียวมาลองกิน สองเมนูนี้ถือว่าโอเค คุ้มค่ากับราคาอยู่ นี่แหละครับผม Japanese cheesecake ดึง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 ไม่ดึงเลยอ๋อมันไม่ใช่เป็นแบบทอฟฟี่อ่ะ อุ้ย ดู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 เยิ้ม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  หน้าตาพอน่าจะไว้ใจได้อยู่นะเนี่ย อืม อืม อืมอืม อร่อยนะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ผ่านครับผมตัวนี้ นี่ ดูครับสภาพนี่คือหลัง Guardian of the Galaxy มา
หัวใจจะวายครับ
วันนี้ก็จบแล้วกับ Disneyland นะฮะ Complete Mission Complete ฮะ
พีทฮะ
กินเท่าที่กินได้ฮะเล่นเท่าที่เล่นได้ฮะตอนนี้ก็กี่โมง2 ทุ่มแล้วเหรอ2 ทุ่มกว่าแค่เหลือเวลาอีกชั่วโมงนิดๆปิดท้ายชิวๆด้วย จรวด rocket <laughs> ไปครับคุณมินี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ผมตื่นเต้นเวอร์มากตื่นเต้นได้ปลอมมากเลย Under the sea ไปแล้วฮะ จบไปแล้วนะครับผมกับดิสนีย์แลนด์นะครับวันนี้ ก็ มาตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับตอนดึกเลย ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้เห็นว่าที่นี่มีอะไรกิน แล้วก็อะไรอร่อย แต่ถ้าจัดอันดับก็คือวันนี้ขอให้ ข้าวโพดเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันฮะ ข้าวโพดข้าวโพด ไม่ได้ว่าฮะ อะไร
เอ
ครับ
อ
อร่อยวันนี้
สับปะรดเอ้ยข้าวโพดข้าวโพด
ราเมงก็อร่อย
ก็อร่อยทุกอย่าง
ชีสเค้กก็อร่อยนะ
แต่ว่าข้าวโพดอร่อยสุด
ข้าวโพดข้าวโพดอร่อยสุด เอาเป็นว่าใครมาเที่ยวที่แลนด์
ว่า
มากินข้าวโพดนะฮะ
ต้องลอง
ข้าวโพดข้าวโพดนะเจอครับผมบ๊ายบาย เย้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  อวดจันอวดจันอันนี้หลานทำให้อวดจันนี้วันนี้